สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟ้าจะพามาออกกำลังกายนะคะ ที่สวนนวมินทร์นะคะ อยู่ใกล้ๆที่ฟ้าอยู่นั่นเอง วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะคะ ฟ้าก็จะพามาออกกำลังกายนะคะ นี่บรรยากาศสวยงามเลยนะคะ มีต้นไม้ใบหญ้า เขียวไปหมดเลย มีนกมีปลาด้วยนะคะ ฟ้าไม่ได้แบบ มาเดินแบบนี้นานแล้วได้พักแบบนี้นานแล้ว การที่ฟ้าออกกำลังกายก็อยู่ที่บ้านเนาะเพราะว่าฟ้าไม่ค่อยมีเวลาฟ้าก็ตื่นมาก็เล่นโยคะ ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ายังไงฟ้าก็ต้องออกกำลังกายนะคะ ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย ถ้าฟ้าไม่เล่นโยคะนะคะ สิ่งที่ฟ้าจะเป็นก็คือฟ้าจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวถ้าเราได้ออกกำลังกาย หรือว่าได้เล่นโยคะนะคะ ก็จะผ่อนคลายนะคะแล้วทำงานก็จะไม่ค่อยเหนื่อยมากตัวเรามันจะเบาๆ เส้นเอ็นอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ตึงนะคะ นอกจากนั้นฟ้ายังอยากจะออกมาแบบ พออยู่ห้องนะมันก็เป็นห้องแคบๆสี่เหลี่ยมก็ได้แค่นั้นแหละ จะกระโดดจะเต้นจะอะไรก็เกรงใจห้องข้างๆนะคะ ฟ้าก็เลยต้องออกมาข้างนอกนะคะ มาที่สวนนี่ ได้บรรยากาศดีมากเลย เดินสบายเลย ได้มาออกกำลังกายบ้างจะได้ผ่อนคลายไอเดียดีๆนะคะ ไปทำคลิปต่อนะคะ คลิปที่มีประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือว่ามีประโยชน์ต่อตัวฟ้าเองนะคะ ฟ้าก็ฝึกไปด้วย แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วย แล้วก็ได้อะไรดีๆ ก็อยากจะแบ่งปันทุกคนนะคะ วันนี้เย็นสบายมากเลยช่วงนี้ทุกคนต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ นอกจากเราทานอาหารให้ครบ5หมู่ เรายังต้องออกกำลังกาย แล้วก็ ปรับจิตปรับใจของเรานะคะ เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ คุณหมอพยาบาลก็ทำงานหนักนะคะ เราก็ช่วยกันดูแลตัวเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพ ทั้งกายแล้วก็ใจของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ให้ผ่านช่วงโควิดนี้ไปนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไป เดี๋ยวก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือใจเราเองนั่นเอง แม้แต่ใจเราเรายังควบคุมยากเลย เราก็ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด ดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ฟ้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็คงไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองนะคะ เราอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรง เราก็ต้องออกกำลังกาย เราอยากไม่เจ็บป่วย หรือว่าไม่เจ็บป่วยเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้ว แต่เราจะทำยังไงให้เราป่วยน้อยลง ให้เราแบบ อยู่แบบไม่ทุกข์ทรมานนะคะ เราก็ต้องออกกำลังกาย กินอาหารให้ครบ5หมู่ ปรับจิตปรับใจนะคะ แล้วก็ ลดละสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าคิดบวกไว้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีแบบ สุขภาพดีอ่ะแบบ เราก็มองเข้าหาตัวเองมากกว่าที่จะไปมองคนอื่นอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นอย่างงุ้นอย่างนี้เราไม่ชอบใจอย่างงุ้นอย่างนี้ เรากลับมามองตัวเอง ทำไมเราคิดอย่างงุ้นอย่างนี้ ที่เราว่าคนอื่น ทำไมเราว่าอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เราก็กลับมาดูจิตดูใจเรานะคะ แล้วก็ปรับจิตปรับใจของเราดูแลของใจของเราให้ดี นิสัยอะไรที่เราไม่ดี เราก็ฝึกฝนเนาะ เราก็ฝึกเอาออกอะไรประมาณเนี้ย ก็แบบเราก็เห็นตัวอย่างที่เหมือนคนอื่นก็เป็นกระจกสะท้อนเงาให้เราดูบางครั้งเราไม่เห็นตัวเองใช่ไหมคะ เราก็มองเขาก็แบบ เออสิ่งนี้มันไม่ดีเลย แล้วก็ เราไม่เอาไปใช้ดีกว่า เราไม่ทำแบบนี้ดีกว่า ฟ้าก็เรียนรู้แบบนี้นะคะ ฟ้าก็เห็นอะไรหลายๆอย่าง พอเจอคนมากขึ้น ซึ่งฟ้าก็ไม่เคยอยู่กับคนเยอะๆเนาะ ก็อยู่กับ คนไม่กี่คนในบ้านอะไรประมาณนี้ พอมาเจอผู้คนมากมาย เยอะขึ้น เพราะว่าต่างพ่อต่างแม่ต่างถิ่นต่างอะไรเงี้ยมาเจอกัน มันก็มีหลายจริตให้เราเรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะ ก็ดีก็เป็นเรื่องดีๆอะไรที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นแหละค่ะ โอ้ยพูดเยอะอีกแล้ว เดี๋ยวฟ้าไปก่อนนะคะ ฟ้ามาเดี๋ยวฟ้าจะ พาให้ดูนะคะ พอฟ้าเดินแบบเนี้ย ฟ้าเห็นว่าตรงเนี้ยมันแข็งใช่ไหมคะ เราก็จะปวดเท้า เพราะว่าเราไม่เคยเดินถอดรองเท้าเนาะ สิ่งที่ฟ้าแก้ก็คือฟ้าก็จะไปเดิน ที่ตรงหญ้านะคะ ก็จะผ่อนคลายมากขึ้น แล้วเราก็ฟ้าก็เกิดสภาวะนะคะ บางครั้งอ่ะ เราทำอะไรเคร่งเกินไปหรือว่าหนักเกินไปอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้เราแบบเครียดหรือว่าปวดอย่างนี้เนาะ เราก็มาพักก่อน แล้วค่อยมาตั้งหลักใหม่อะไรประมาณนี้ฟ้าก็คิดถึงสภาวะตัวนั้นก็คือเรามาที่แบบผ่อนคลายสบายสบายหน่อยที่มันเย็นๆแล้วก็มันนุ่มๆก็จะเดินบนหญ้าไปแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝึกแบบนี้ไปแล้วก็ทบทวนสิ่งที่ผ่านมาฟ้าเจออะไรบ้างแล้วฟ้าทำอะไรลงไปบ้าง แล้วฟ้าต้องแก้ไขยังไง ฟ้ามาเดินที่สวนก็ทำให้ได้อยู่กับตัวเองนะคะเนี่ยมีหญ้าเขียวๆเราก็เดินแบบ นุ่มๆสบายๆ วันนี้ฟ้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ